สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชค สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะพาไปสรุปตัวเลขแนวทาง แต่ละสำนักนะคะ หลังจากสรุปโค้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วแอดจะสรุปตัวเด็ดๆดังๆไว้ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงท่านผู้ชมก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำนักแรกคือของอาจารย์วีระเนาะค่ะเนาะ อาจารย์วีระสมุทรปราการงวดที่แล้ว เพิ่นเข้าห้าเก้าบน แล้วก็ล่างก็คือเก้าสองสองเก้านะคะ สำหรับงวดนี้สิเป็นตัวใดเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะอันนี้คือบนอย่างเดียวของอาจารย์วีระนะคะเพิ่นบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบ่เคยพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เพิ่นให้เน้นหกกับเก้านะคะ ส่วนชุดที่เพิ่นจับคู่ให้ก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ตัวกันเพิ่นคือเจ็ดสามกับเก้าสามนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่เพิ่นเน้นลงไปก็คือหกหนึ่ง หกสาม หกสี่นะคะนี่คือตัวเน้นของอาจารย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขสามตัวเพิ่นให้ ศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม สามหกสาม สี่หกสาม หกหกสาม เจ็ดหกสาม เลขสามตัวเพิ่นเน้นคือศูนย์หกสามกับหนึ่งหกสามเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมกับพิจารณาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่เคยพลาดเด้อค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางบนอย่างเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์วีระค่ะเดี๋ยวไปมึงล่างน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะล่างของอาจารย์วีระค่ะ ค่ะนี่คือตัวเลข ล่างอย่างเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์วีระนะคะ ล่างอย่างเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์วีระเพิ่นเน้นสี่กับห้า เน้นสุดๆคือห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ให้มา เพิ่นเอามาใส่เจ็ดแปดเก้านะคะมันก็สิมีเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ตัวเน้นของเพิ่นคือแปดห้าแปดสี่เก้าห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมไปจัดหนักเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระ ล่างอย่างเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลาดนะคะ ท่านผู้ชมก็ จัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะต่อไปจะเป็นของอาจารย์พรมพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะไปนึงน้ำกันเลยค่ะว่าพ่อพรมร้อยเอ็ดสิแม่นตัวใดงวดต่อไป แต่ว่างวดที่แล้วพ่อพรมให้ ห้าเก้า ของเพิ่นให้งวดก่อนนะ หนึ่งเก้าห้ามันก็เข้าโต๊ดนะคะแอดก็ได้น้ำเพิ่นทั้งบนทั้งเอ้ยทั้ง เลขสามตัวแล้วก็เลข สองตัวพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะไปเมืองน้ำกันเลยค่ะว่าของพ่อพรมงวดนี้สิแม่นตัวใดนะคะชมเลยค่ะ ค่ะนี่คือเลขของพ่อพรมร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ พ่อพรมร้อยเอ็ด งวดนี้เลขตั้งหลักเพิ่นมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะ ตัวประกอบของเพิ่นตัวประกบของเพิ่นก็มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม แต่ว่าเพิ่น จับคู่ให้เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ให้เม็ดเดียวก็คือแปดสองนะคะ แปดสองสองแปดแล้วก็เลขสามตัวคือศูนย์แปดสอง สี่แปดสอง ห้าแปดสอง เลขล่างของเพิ่นเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมเก้าหกแท้เฮาก็กลับเอาพร้อมเก้าหกหกเก้านี่คือของบ่พรมนะคะงวดก่อนเพิ่นขายเม็ดเดียวข้างล่างเอยข้างบนหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าข้างล่างเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมมันก็ไปเข้าข้างบนพ่อพรมจะไม่ยืดเยื้อนะคะคือบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนี่คือสูตรของพ่อพรมนะคะแล้วก็ได้ไปหลายเนาะค่ะงวดที่แล้วนะคะก็คอยท่านผู้ชม เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดจะไปเร็วจักหน่อยต่อไปจะเป็นของพ่อเอนะคะชมน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอนะคะพ่อเอเพิ่นให้มาหลายสูตรเด้อค่ะเพราะว่าที่หลายสูตรนี่เพราะว่าเพิ่นอยากให้ที่เฮามั่นใจอยากให้เฮาเน้นย้ำนะคะที่แน่ๆอมตะเลขอมตะเพิ่นนี่งวดที่เป็นงวดที่เก้าสิบสามแล้วไม่เคยพลาดสักงวดนะคะงวดนี้เลขอมตะของเพิ่นคือหนึ่งแปดสามนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดสี่สูตรที่สอง หนึ่งเจ็ดแปดสูตรที่สาม หนึ่งสองสามอันนี้คือบนล่างสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะคะเอ่อที่ตรงกันนะคะที่แอดเห็นตรงกันที่ตอนนี้คือมีเจ็ดกับแปดมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดที่ตรงกันนะคะแล้วก็ที่ตรงกับสูตรอมตะก็คือแปดกับสาม หนึ่งแปดสามตรงกันเลยนะคะระบาดนี้เพิ่นให้เด่นบนมาแปดเก้าศูนย์วิ่งบนล่างคือหนึ่งกับสามคือเพิ่นเน้นหนึ่งกับสามนะคะท่านผู้ชมค่ะสามที่เพิ่นจับคู่ให้มีสามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามหกเต็มเบิดละคือท่านผู้ชมค่ะหนึ่งก็มีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเอาพิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะสามนี่เพิ่นเน้นสามแปด สามเก้า สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดพ่อเอเพิ่นให้ตั้งแต่พุ่นเด้ค่ะก่อนประมาณวันที่ยี่สิบวันที่เท่าใดเพิ่นให้แตะก่อนๆหมู่ไอ้คนเป็นคนที่สองที่สามนี่แหละนะคะนี่คือของพ่อเอนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเด้อค่ะเลขสามตัวเพิ่นให้มาหกสามแปด หกสามเก้า ห้าสามแปด ห้าสามเก้านะคะเพิ่นบอกว่าผู้ใดงบหน่อยนั่นให้เน้นสามเด้อท่านผู้ชมสิวิ่งสามหรือสิลูดสามเลยก็ได้งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นบอกให้ลูดสองเพราะเลขมันชนสองงวดนี้ก็ชนสามนะคะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะของอาจารย์ต่อไปค่ะค่ะอาจารย์ต่อไปคือเป็นของเซียนบ้านผืออุดรเนาะค่ะเนาะเซียนบ้านผืออุดรงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะตรงๆบ่กลับเลยเพิ่นให้มางวดก่อนกะเก้าสองตรงๆตัวเดียวนะคะสำหรับงวดนี้นะคะเพิ่นให้วิ่งบนแปดกับสามนะคะบนล่างเลขสามตัวของเพิ่นห้าแปดสาม ห้าสามหก แปดสี่สาม เลขสองตัวของเพิ่นมีหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สองเก้า หนึ่งเก้า เด็ดเด็ดตัวเดียวคือแปดสามนะคะ แอดมั่นใจว่าท่านผู้ชมสิไปจัดไว้และละเพราะว่า เพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นๆเนาะค่ะเนาะอันนี้มาสรุปท้ายซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ว่าผู้ใดสิกันกองผู้ว่าผู้ใดสิไปจัดหนักตัวใด ถ้าซื้อบ่ได้เฮาก็บ่เป็นหยังถ้าซื้อได้ก็เน้นลงไปอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือของเซียนบ้านผือเพิ่นก็มั่นใจนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณา จัด ไปตามกำลังทรัพย์กำลังกระเป๋าเจ้าของเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากอาจารย์บ้านผือและอาจารย์ต่อไปก็สิเป็นเซียนหนองคายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะนี่คือเซียนหนองคายนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขในช่องของเพิ่นก็สิมีสามมีห้ามีเก้า มีหกมีสี่มีเจ็ดนะคะแต่ตัวที่เพิ่นให้วิ่งก็คือเก้ากับห้า เลขวิ่งของเพิ่นบ่เคยพลาดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะไปจับใส่เลย จะมักหาหยังนะคะ เก้าหยังนะคะแต่เพิ่นจับคู่มาให้มีเก้าสามเก้าหกเก้าห้า ห้า หกห้าสามห้าเจ็ดนะคะ สามตัวบนมีเก้าสามสี่ ห้าหกสี่ แล้วก็เก้าหกเจ็ด เพิ่นเน้นเก้าสามห้าสามเลขสามตัวเพิ่นเน้นเก้าหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเซียนหนองคายงวดที่แล้วเพิ่นก็เก้าเก้าสองตรงๆนะคะไม่ต้องกลับเลยนะคะ ถามว่างวดนี้แอดมักตัวใดของเพิ่นแอดมักเก้าหกนะคะท่านผู้ชม แอดมักเก้าหกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือเซียนหนองคายค่ะพิจารณาเอาเลยค่ะ ของอาจารย์ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ค่ะอาจารย์ต่อไปคืออาจารย์ปิงนะคะอาจารย์ปิงอุตรดิตถ์อาจารย์ปิงอุตรดิตถ์งวดที่แล้วให้หาเก้าล่างมาออกบนค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่พลาดนะคะ บนเพิ่นให้เจ็ดนะคะล่องหากับแปดนะคะ เลขจับคู่เพิ่นมีสองเจ็ดสองแปด สองแปดแปดสองไปตรงก็ของพอพุ่มร้อยเอ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หาเจ็ด เก้าเจ็ด เพิ่นบอกว่าเน้นทุกตัวนะคะสำหรับล่าง สี่กับเจ็ดล่องสามนะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าสูตรนี้บ่เคยผ่านมาแล้วสิบเอ็ดงวดนะคะสูตรล่างของเพิ่นนี่ นะคะ เพิ่นเน้นให้ที่สามห้า ตัวร่องมีสามหกสามแปดเจ็ดห้า เจ็ดแปดนี่เน้น สี่หกสี่ห้า ล่อง สี่แปดเน้นเจ็ดหกล่องนะคะสรุปตัวเน้นของเพิ่นมีสามห้าเจ็ดแปด สี่แปดนะคะอันนี้คือล่างนะคะท่านผู้ชมคะกับพิจารณา เออสี่แปดก็ตรงกับหลายสำนักสามห้าก็ตรงกับหลายสำนักนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปิงนะคะเพิ่นรับรองให้เลยงวดนี้ค่ะอาจารย์ต่อไปคือของอาจารย์มานพนะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์มานพงวดที่แล้วเขาล่างตรงๆเก้าสองมาตรงกลับนะคะ งวดนี้อาจารย์ ฟันธงมาแล้วเพิ่นเฮ็ด มากคักๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ บนเพิ่นบอกว่าให้วิ่งสามเจ็ดสามห้าเลขสามตัวเพิ่นให้เพิ่นเน้นเลขเจ็ดสามห้านะคะตัวรองลงมาคือ เจ็ดสามแปดนะคะ แล้วก็ สามห้าห้าสาม อันนี้คือตัวเน้น รองลงมาคือสามแปดแปดสาม ตัวที่บ่เน้นตัวที่บ่มีดอกจัน <coughs> มีศูนย์สามสามศูนย์ สามเก้าเก้าสาม สามเจ็ดเจ็ดสามนี่คือตัวรองนะคะ <coughs> ส่วน ขออภัยค่ะท่านผู้ชม ส่วนเลขล่างนะคะ เลขล่างของอาจารย์สิมีแปดสามที่เพิ่นเน้น แปดหนึ่งบ่เน้นร่องตัวร่องนะคะ เน้นสุดๆหางเดียวคือแปดห้านะคะท่านผู้ชม กลับด้วยนะคะ ตัวร่องลงมาคือแปดหกนะคะ สามเก้าก็เน้นสามเจ็ดร่อง เน้นหางเดียวคือแปดห้าห้าแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ของคือของอาจารย์ม่านพนะคะ ผู้ใดข้องใจก็โทรไปถามเบอร์โทรของเพิ่น เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์มานพนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียละเสียเวลานะคะ ไปอาจารย์ต่อไปเลยค่ะค่ะนี่คือของปูชัยว่านนะคะ ปูชัยว่านเพิ่นก็บอกว่าบนวิ่งสี่ สี่แปดแปดสี่เพิ่นเน้นมากที่แปดสี่นะคะ ตัวรองลงมาคือหกสามแปดสามนะคะ ส่วนล่าง เน้นวิ่งสามตัวเดียวคือหกสาม นะคะ แล้วก็ศูนย์สามสองสามนี่คือตัวรอง ท่านผู้ชมอย่า พลาดด้วยค่ะ บนเป็นล่างล่างเป็นบนได้ของหลวงปู่ชัยว่าน แต่ความแม่นนั้นบ่ร่องไผนะคะ นี่คือของปู่ชัยว่านนะคะท่านผู้ชมคะเก้าสำนักเก้าเซียนเก้าอาจารย์ ที่แอดเดียวลง เป็นสรุปโค้งสุดท้าย ของช่องเจ๊นางนำโชคมือนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้เหตุการณ์บ้าน ส่วนหนึ่งเอามานะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันว่า สิถูกสิแม่นหรือบ่ค่ะชอบ ท่านผู้ชมก็จัดตามแอดก็ได้ถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะคะ พิจารณาเองเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ชมเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขที่แอดได้เหตุการณ์บ้านแล้วก็สรุปมานะคะแอดก็ซื้อซ้ำนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีสี่แปดห้าแปดหกสามเจ็ดสามเก้าสามเก้าหก เก้าเอ้แปดสองนะคะเลขสามตัวมีศูนย์แปดสองแล้วก็หนึ่งหกสาม นี่คือตัวเลขที่แอดได้จัดไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะสิถืกสีแมนหรือจังใดเฮาก็บ่รู้จักนะคะแล้วแต่บุญวาสนาคือเก่าไผสิจัดจัดตามแอดก็จัดได้เลยเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่เข้ามาแล้วถ้าชอบนะคะที่มักตาม ช่องเจ๊นางนำโชคได้จัดสรุปนี้นะคะคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แอดได้ติดตามตัวเลขแนวทางในงวดต่อๆไปนะคะ ท่านผู้ชมที่สนับสนุนแล้วที่เขากดไลค์กดแชร์แล้วก็แอดก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ทุกท่านนะคะ พี่น้องทุกท่านได้โชคหมานร่ำรวย ถูกหวยทุกทุกทุกงวดนะคะ ผลาผลบุญที่เฮาส่งให้กันเฮาสนับสนุนกันก็ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเด้อค่ะท่านผู้ชมคิดสิ่งใดขอ ให้สมความมาตรปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน เหยียบแผ่นดินใดขอให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แงกไปทางใดอวกไปทางใดนะคะ เดินทางไปทางใดที่สิไปหาเงินหาคำไก่ขอให้หาง่ายได้คล่อง เงินไหลมาเทมา ไหลมาเข้าเต็มกระเป๋าท่านผู้ชมอึงตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางเน้นๆของเก้าสำนักนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวสรุปของแอดพร้อมนะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยยกช่องไปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะขอแถมอีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือเอ่อผู้ใดอยากเปิดโชคเปิดลาภผู้ใดอยากโชคหมาน ผู้ใดอยากถูกหวยก็ให้บูชาเอ่อพระศิวลีนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภเหรียญหนุนดวง แล้วก็นาคเกี่ยวทรัพย์ของปู่สี่สิบค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิสวดเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาก่อนที่สิบูชาไปนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแอดมาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ข้างล่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โชคหมานร่ำรวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ